คำว่าสัตว์โลก
เอาเดี๋ยวก็ไปส่องหน้าเพิ่น
เอาเก่งบ่เบิ่งหน้าสิเบิ่งใส่เพิ่นเนาะเก่ง
ถ้าเราอยากจะผ่านพ้นจากคำว่าสัตว์โลกมันต้องคอยปลีกอารมณ์
เราก็ต้องดูหน้าดูหน้าไปว่า ฮะ ฉันบ่
คอยมีสติรู้จักอารมณ์ปลีกอารมณ์ไปใช้กัน
ฉันอยู่บ้านนี่ล่ะ อันนี้มาจากเมืองสาวนครกาหลง
อย่าวู่วามนักอย่าไปคบกับความโกรธมากนัก
จ้า
อิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวร
อันนี้เป็นสาวนครกาหลงหรือว่า
เบียดเบียนผู้อื่น
เป็น
ตั้งตนอยู่ในศีลธรรม
อยู่ในอำเภอคอนสวรรค์
อ๋อค่ะ จ้า
รำลึกถึงคุณ
เออ เอาคอนสวรรค์กับมาด้วยกันนี่คอนสวรรค์
ของบิดามารดาผู้ให้กาย
แม่นจักรพันธ์ก็มานครสวรรค์เนาะ
นึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ผู้ให้สติปัญญา
แม่นจักรพันธ์ไปตำบักฮุงอยู่พุ่น
แล้วพยายามเอาคุณต่างๆเหล่านี้
ตำบักฮุงมากินอยู่พูนตำบักฮุงอยู่พุ่น
มาประพฤติปฏิบัติในคำว่าโทษ
อันนี้คือแม่หอยพามาดูบรรยากาศนะคะเป็นยัง
แล้วช่วงเวลาที่แบบอันเนี้ยเขาก็เดินปฏิบัติธรรมหมดนะแม่ลานธรรมแล้วเนี่ย
เออ นี่ล่ะ
ที่เห็นเนี่ย
เพิ่นว่าพยายามพับดอกบัวได้ตีหนึ่งจังสิเสร็จ
อืม
ตีหนึ่งจังสิแล้วเด้นี่ เพิ่นสิซอยกันพับตีหนึ่ง แล้วเพิ่นสิจัดดอกบัวเป็นให้มันเข้าร่องเข้ารอยว่าเพิ่นสิจัดอะไรมันสวยงามอย่างนี้
พรุ่งนี้แหละจะได้เห็นความสวยงาม
เรียกว่าอารยะ
เขาก็เปิดเทศให้ฟังเห็นไหมเปิดเทศให้ฟัง
มาทุกอำเภอที่เขาถามเนี่ยคือไม่ซ้ำอำเภอนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีรถบัสมาอีกนะจากกรุงเทพจากอยุธยา ใช่เป็นรถบัสเลย ญาติโยมทางลพบุรีทางภาคกลางพูดง่ายๆก็จะมาอีกสมทบอีก
เพราะว่ามื้อนี้มันบ่แม่นมื้อบุญวันนี้เป็นวันเตรียม
แม่ มันเตรียม
เป็นวันเตรียมงานนะคะมื้ออื่นจังสิเป็นมื้อบุญแท้
แม่
กินโรงทานเนาะคนเยอะไหมน่ะ
ป้าไปดู
ไปดูโรงทานนะคะ โอ้ยบักฮุงบักกล้วยก็เกิดอยู่นำต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะ เก่งกล้วยยังมันหน่วยใหญ่แท้
กล้วยไข่มุก กล้วยอะไรนะกล้วยมุกอะไรสักอย่างนี่แหละเขาเรียก
หน่วยใหญ่เนาะ
อืม อย่าไปจับแบบนั้น ออกมา
<laughs> เอาเก่ง ต้นนี้ก็มีบักฮุงหน่วยเดียว <laughs> อ่ะต้นอีหยังบูมันออกลูกเป็นบักฮุงจ้าพี่น้อง เห็นไหม
ทำไมเขาแขวนทุกต้นเลยอ่ะแม่
<laughs>
นู่นน่ะต้นอะไรก็มี
เอาโอ้ยบักฮุงสุกก็มีลักไปกินได้เปียง
ไม่ได้
มันสุกแล้วนี่เก่ง สุกแล้วเนี่ย อามานาตนาฮามา
สีหลังบอกฮูแล้ว
ต้นมะข้อออกหน่วยเป็นมะฮุงเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ออกหน่วยเป็นมะฮุงค่ะ กับบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นนะเก่ง
ใช่
มันก็เห็นอย่างเงี้ย ที่เราไม่เคยเห็นนะคะ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและหลายคนดูคลิปก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรครับก็ อนุโมทนาบุญกับพวกเรานี่แหละง่ายๆ
นั่นไงโรงทานเรามาอีกแล้วนะ
อยากกินตำบักหุ่ง
แต่ว่าท้องแม่บกเลยดิ
<laughs> บกเลยเนี่ย เจ้าของอยากกินก็ว่าโลด
ท้องแม่บกแล้ว
ท้องแม่บกแล้วพุ้นนะ ตักเลยตักเลย
เออ เอา เอา <laughs> จ้า กินบ่ไหวแล้วมันแน่นท้อง มันแน่นขึ้นฮอดเพียแล้ว
แม่ว่าเป็นหยังจกออกแล้วก็
ฮะออกมา
พูดนะโอ้ยได้ลำไยเยอะนะลูก
รอบที่เท่าไหร่แล้วบุนี่
ลูกบักแก๊สเราสั้นนี่ ป้ามาเอาหน่วยมันหลายเถอะลูก
เป็นยา
เลิศจะมันแสบเนาะ
เมื่อกี้มาร่วมทำบุญเยอะเลยแม่
ดิโอ้ยแม่บ่ได้ยั่ว
แก๊งแม่แดง
ดิไป
มาช่วยน้ำก็เลยบอกว่าอนุโมทนาช่วย
คือบ่ถ่ายคลิปส่งให้แม่แน่
แม่ก็บอกว่าอะไรเนาะ
ว่าหันเฮาไปเพิ่นมาร่วมมันปากฐินเฮาเยอะว่าซั่นว่า
ไม่เป็นไรนี่แล้วเราก็จะสมทบอีกคนโอนเข้ามา นี่ครับต้นตั้งต้นกฐินของเรา
เพิ่นมาสมทบหลายเด้บางหัน
ครับ
อุ้ยมาอีกแล้วคุณพ่อ จ้า อันนั้นลำไยบ่คุณพ่อคะ จ้าจ้า จ้าถูกคุณพ่อมาสมทบเอาน้ำลำไยไหมลูก น้ำลำไยไหม
เอาไหม
ไม่เอาแล้วคุณพ่อไหม เอ๊ะพ่อตามา
ทำเหมือนกัน
เออสาธุ
ขอเงิน10 บาท
ขอเงิน10 บาท
ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆด้วยคุณพ่อเอ้ยมาปักกฐินซอยบอสเก่งกับแม่หอยนะคะขอบคุณจ้า จ้า เดี๋ยวเอาน้ำให้คุณพ่อกันเฮ้อเอาทำบุญด้วยลูกๆทำบุญด้วยเออ
ให้น้องทีมด้วย
อ่ะ
ทำบุญ
อุ้ยขอบคุณลูกมากนะคะเพื่อ หูจักทำบุญเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อกิน
ตอนนี้ขอสักแก้วนึงก็ได้หรอกเนาะ
จ้าจ้า ฟ้าฟ้า อร่อยไม่หวานนะคุณพ่อไม่หวานนะ
จ้าหวานเหมือนกินได้หมด
เจคุณพ่อไปเอ้าเสียบไม้ลูก
ทำเลย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แม่สิห้อยแม่บ้านดอก
เดี๋ยวกลับบ้าน
แม่สิห้อยแม่บ้าน
ค่ะ
บ่ละแม่สิไปไว้ถ้ากิน เอาป้าป้า
สาธุ จ้าขอบคุณมากครับ
เอาเธอกี่แก้ว เอาไหมลูกเอาไหมลูก
เอาไหม
เอาไหมเอา
ได้
เอาอีกเยอะเลย จ้า
โอ้ยไม่ต้องไปเสียบตรงนั้นหรอกเสียบด้านนอก
เออเสียบตรงไหนก็ได้ลูก เสียบตรงไหนก็ได้ลูก เดี๋ยวเอาให้น้องเขาก่อน
อีกก็เอาแก้วใหญ่เถอะ
เอาแก้วหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วของหนูเอาหนึ่งแก้ว
เอาหลอดค่ะ
หลอดละ เอาเก่งเก่งเอาให้หน่อย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว พอดีน้ำ
เหลืออีกถุงนึง
พอดีน้ำมันหมด น้ำมันโบกจากทองแล้วมันก็จะได้กินอีกไง
เอาเนื้อให้เขาด้วยเหรอ
เอาก็ให้อยู่ได้แหละ เก่งสวดผู้รู้อยู่เนาะ
เราเห็นว่าได้ใส่
เอาได้ใส่อยู่ได้ล่ะ
ผู้หลังที่
จะมาว่า
ไม่ เดี๋ยวเขาพับเสร็จแล้วเขาก็ทยอยมากิน เชื่อเก่ง เพราะว่าเขากินกันแบบเขานั่ง
อ่ะลูกอ่ะ
รอดมันแล้ว
เอ้ย จ้า หนูเอาไหม เอาไหมลูก
ต้นไม้ไปไหน